ดูเห็ด เห็ดขนมันออกไง ซอเห็ดขน แก๋งใส่หน่อ แถวนี้ก็ออกนะ เมื่อก่อนเก็บแถวนี้ออกจัดนักอะ มันออกแต๊แต่กะ สงสัยแก๋งเอาเนาะ ตัดหญ้า แม่นเห็ดก่อ แม่นเห็ดก่อ ตรงนี้ก็ออกนะ สงสัยแก๋งเอาอะลูกเหยปี้ อันเห็ดนั่นน่ะ เห็ดขนน้อย เห็ดอันนั่นน่ะ เห็ดหยังก่อ โอ๊ย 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 เห็ดอันนั้นน่ะลูกแม่ เห็ดอะหยังวะ เห็ดขนน้อยอะ เห็ดข้าวตอกกะลูก แก๋งเอาดีกว่า เดี๋ยวเอาถุงไปใส่ก่อน ตั๋วนี้มันก็เป๋นปวกนะ มันยังบ่ออกแต๊เตี้ย น้องได้เห็ดขนแดงกะลูกกะวันนั้น เห็ดขนดอกแดงกะลูก หั้นหมู่นั่นมันก็ออกหมดนะ มันออกอะ นี่ป่อยมันใหญ่นะลูกเนอะ เออ ปูตัดมาถึงนี่เหมาะ โอ้ย ตัดยอดอันนั้นไปหมดแล้วก็นั่น โอ้ย น่าแก่เด้อหอ แก๋งหน่อเอาดีกว่าลูก แก๋งเอา อ๋อ ล้างเลยลูกแหละ ล้างเต๊อะ แม่ตั้ง แม่แก๋งหน่อเอาดีกว่า ปี้เขามันชอบกิ๋นแก๋งเอา หน่อ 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 นะคะ หน่อ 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 แก๋งหน่อ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยลาย ปี้ล้างมือแม่ ชัยภูมิ ปี้ล้างมือแม่ไป คืนนอนฝัน ฉันก็ยังอาวรณ์ ก่อนหลับก่อนนอน อีปี้อยู่ไหนแม่ลืมละ ร้อยเอ็ดกะ ดู โอ้ มาเกิดเพ่ อะหยัง ป๊าดสิโถ สาวน้อยน่ารัก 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 คนไหนน่ารักที่สุด คนไหนน่ารักที่สุด รัก น่ารักทั้งสามคน ฮะ น่ารักที่สุดเลย